อะไรนะ สวัสดีนะครับทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็พี่ๆร้านมิกซ์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะฮะเข้าสู่ค่ำคืนแห่งความรักนี้นะฮะต้อนรับทุกคนเข้าสู่วันวาเลนไทน์นี้นะครับ สำหรับ วันวาเลนไทน์นี้ไหนใครโสดยกมือหน่อย โสดโสด โอเค โสดโสดคืนนี้ใช่ไหม <laughs> อ่ะอย่างเพลงที่จบไปเมื่อกี้นี้นะฮะก็เป็นเพลง มีเพลงที่แทนความรู้สึกดีๆนะครับเหมาะกับค่ำคืนแห่งความรักแบบนี้มากเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าหลายๆคน ก็อาจจะมีความรักอยู่แต่บางครั้งความรักที่มีอยู่มันก็อาจจะไม่ได้อยู่กับเราอาจจะอยู่ห่างไกลกันอะไรกันก็ขอมอบเพลงแรกและเพลงที่สองนะฮะ เอาไว้นะครับสำหรับใครที่อยู่ไกลกันนะฮะ มา แอบตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแห่งความรักด้วยความที่ว่าเราเองก็โสดเราก็เลยไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดความรักออกมายังไง ใครโสดคงเข้าใจดีใช่ไหมครับ อ๋อ มีช่วงที่ผ่านมาเบนก็จะไปรวบรวมคำเล็กๆน้อยๆมาเหมือนกันมีคนบอกว่าอะไรนะ ไม่ใช่กรไม่ใช่กรเป็นแค่แบบว่าคำเฉยๆหน้าตาดี ฐานะดีอนาคตดีแต่ไม่มีแฟนนี่ พอ อ๋อที่ข้างหน้าบอกแต่มีเฟรน ก็มีเพื่อนใช่ไหมนอกจากความรักที่มีแล้วนะครับไม่จำเป็นที่ความรักแบบแฟนก็ไม่ใช่อาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องพ่อแม่รักกันนะฮะอ่ะพอไว้ตรงนี้ก่อน จริงๆวันนี้ขนเพลงมาค่อนข้างจะ